มาพี่น้องเนาะ มานาที่เรียบร้อย หากะมาฮอดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ว่าสิมาเกี่ยวข้าว
มาใช้นะ
มาพี้ลูก มาพี้ มาพี้ ให้ละบ่าวตอกให้ก่อน น่ะ หมาขึ้นมา เห็นบ่ หมาขึ้นมาแล้ว
มันให้ง่ายก่อนเด้อ
โอ้ย มาพี้ก่อน มาพี้ก่อน ให้พ่อตู้ลงก่อน
เบิ่ง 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 เบิ่ง
เอ้ย มาพี้ลูก มาพี้
มันก็แตกแล้ว มันก็อยู่คนบ่ตก
มาพี้ มาพี้ มาพี้
จังตักเอา
เบิ่ง เบิ่งมือหลานนะพ่อไป เบิ่งมือ เบิ่งมือ เบิ่งมือนี่
ตักนี่เนาะ เห็นอยู่
เจ้าสิลงไปยังดู มาพี้ มาพี้
ไปบ่ ไปบ่ ฮะ ไปบ่ มานั่ง
ปิดละพ่อ ปิดละ
ปิดบ่ ปึ๊บ นี่แล้วนั่งเลย
หัวเข่ามาอย่างเนาะ ตอกใส่ลูกซะลูก
คุณได้เจ้า
พี่น้องเนาะ สบายดี สวัสดีเด้อ ป้าลุงเอ้ยเนาะ เอฟซีทุกๆ ท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อ มื้อนี้ผมแม่ตู้แล้วเกี่ยวอะไรให้นะ
ถือไว้ได้เดี๋ยวก็ให้ ดูแล้วตีแล้วเนาะ
ผู้อาเป็ดแม่ตู้บินขึ้นแล้ววะ
เออ กูไปตักน้ำให้มันก่อน มันบ่ได้กินน้ำเลยนาง
เห็นพ่อตู้บินขึ้นปุ๊บปุ๊บ
มันจะกินน้ำ แม่ตู้เอาน้ำให้เป็ดกินเด้อเด้อ
มาพี้ บ่ต้องซอยละว่าวหรอก มาพี้เอ้ย จังไห้ไอ้แน่มึงดูลูก ใส่แม่ตู้เกี่ยวทางไหนลูก ทางไหน โอ้
จักผมบ่ได้บ่ ได้อยู่จังได๋
นั่งลงลูก นั่งลง นั่งลง กินแม่น้ำนะ น้ำลูกเนี่ย อ่ะ พี่ พี่ พี่
มันได้กับปูแบบว่าติดตาต่อนะ
อย่าไปเด้อ ถืกไม้แล้วว่าเด้อนะ เด้อ มาพี้ มาพี้ เฮ้อ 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 เอาบ่ เอาบ่นี่ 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 เอาบ่ อ่ะ เออ แม่แกะให้ เออ เอา
เอาลูกน้ำนะ
เอาไว้ มาเลย มาเลย
โอ้ย มีแตก มันบ่มีได้กระปูตอก
แต่คือมือหน่อยที่นี่ก็ได้
ตกได้ลูก ตกได้
กระปูมันจอยไปเลย
ต้องเขาขี้เหม็นคือได้ คือว่าใหม่
ไหนต่อวะ นี่ ຫອມຍັງນີ້ ກິນຍັງນີ້ຮະ?
ກິນຢູ່ສາວເຖົ້າ ບັກເຖົ້າເຮັດບັກຢູ່ສາວເກັ່ງແທ້ບັກເຖົ້າ ຄືໄດ້ເປັນບັກເຖົ້າວ່າເຮັດບັກຢູ່ບັກເຖົ້າ.
ຂຶ້ນໄປ ຂຶ້ນໄປ ປ້າຈັ່ງກໍ ຖ້າ ອ້າ
ເฮ้ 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 ເພິ່ນອະໄລນະ ເฮ้ ເฮ้ ຫຼານມຶງເຮັດຫຍັງນາງນະ?
ເອົານ້ຳກ້ອນ ເອົານ້ຳກ້ອນ.
ຂຶ້ນໄດ້ບໍ່ນີ້?
ຂຶ້ນໄດ້ແລ້ວ ແຍ່
ໃສ່ ໃສ່ແລ້ວບໍ່ໝູ?
ໃຊ່ແລ້ວ ມີແຕ່ນົມຫຼານໄດ້ນະ.
ປ້ານີ້ແຫຼະ ປ່ອຍນີ້ແຫຼະ.
ຈັບຊູເພິ່ນຊິໄດ້ນີ້ນະ ແຕ່ປ້າໃຫ້ຂຶ້ນ ຂຶ້ນໄດ້.
ມາ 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 ກູຊິພາຂຶ້ນມາ ກູຊິໄປນຸ່ງສິ້ນພ້ອມ ນຸ່ງຂາດ ນຸ່ງສິ້ນໄປນຸ່ງແຕ່ເຊົ້າ.
ບໍ່
ທັບແຕ່ກໍແກ້ວກູ ອີບີແມ່ນີ້.
ປ້າ ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍເດ້ກະ ຫຼາຍຍັງໄດ້ບໍ່?
ເບົາແລ້ວ ມີຕູ້ຕາກເທິງເຮືອນບໍ່?
ອ້າ ຕາກເທິງເຮືອນມັນໄດ້ ມັນແຫ້ງນະ.
ໃສ່ລູກໃສ່
ມາໃສ່
ມາແມ່ ມາແມ່ ມາແມ່
ມາແມ່
ມາພີ້ ເອົາແມ່ ມີຕູ້ພີ້.
ຫຼາຍແທ້ນີ້ ກໍບໍ່ໄດ້ເບິ່ງແນ່.
ກໍບໍ່ໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຂະໜົມຫຼາຍຊ້ຳ.
ຈິງ ເອົາໄປໃຊ້ເອົາຜ້ານ້ຳກະຕຸກໄດ້ນີ້ນະ.
ໂທຫາໃຜນະ?
ກັບຊິຈີ້ມໄລ່ເນາະ.
ບໍ່ ວ້າຍ ເບິ່ງແນບຖືກນ້ຳແລ້ວຂອງມີຕູ້ນະ ມານະແມ່.
ຕາຍກໍລໍໄດ້ <laughs> ຕາຍຕື່ມ
ຍັງຕື່ມ ຍັງເພແລ້ວນະ
ຍັງເພຕື່ມແລ້ວ. <laughs> ເອີ ໂທຫາພໍ່ບຸນບໍ່ລູກບໍ່?
ພໍ່ບຸນໄປແລ້ວແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນ ໄປແປງລົດ
ລົດເພເດ້. ເອົ້າ ມັນບືນຂີ້ຕົມຫຼາຍແມ່ເວົ້າຢູ່. ໝຸນໄປເລື້ອຍນະ ເຮັດໄດ້ຊະເນາະ.
ໝຸນນັ້ນ ພວງມາໄລມັນຜືດ ໝຸນໄປເຮົາ ຈັກຊິອອກໄດ້ຫຼືບໍ່?
ເອົ້າ ອອກມາເຮືອນບໍ່ ເຮືອນໄປຕູ້ຍ່ອຍຄືເກົ່າ.
ມາລ້າງຢູ່ເຮືອນນະເມື່ອຄືນ.
ເອີ ມັນແຫ້ງນ້ຳຢູ່ດອກ ດູໄວ້ບັດນີ້ ມັນໝັງນ້ຳຢູ່ດອກບັດ.
ເອົາໃຫ້ລະບ່າວແມ່ລູກໄປ.
ເພື່ອນໄດ້ຖົງ.
ນີ້ ນີ້ໃຫ້ລະບ່າວກິນໄປ ນີ້ໄປ ນີ້ ນີ້ ລູກຊິກິນນີ້ຢູ່ບໍ່ນີ້?
ອໍ ຍັງເຫັນ ອໍ ຍັງເຫັນ.
ນີ້ດຽວເພິ່ນກິນອ່າງປາລຸງ.
ມັນເປື້ອນນະລູກເດີ.
ເຕັມແກ້ມເຕັມຄາງແລ້ວບໍ່?
ດີໄດ້ໄໝ?
ປ້ອນຫຼາຍ
ປ້ອນບໍ່?
ປ້ອນເນາະ.
ອ້າ ທຸກຄົນ ແຊບບໍ່? ຄືເຮັດໜ້າບໍ່ແຊບແທ້ມື້ນີ້.
ແຊບຢູ່ຈ້ະ.
ກິນແລ້ວ
ກິນຈົນສົມໜ້າເນາະ.
ແດດໄດ້ລໍເນາະມື້ນີ້.
ແດດໄດ້ນາງເອີຍ.
ວ່າໄຮ່ນີ້ກໍຄືແຕ່ຢູ່ເນາະ.
ໄຮໄລອີກ
ໄຮໄລ
ໃຊ່ເດ້
ນ້ຳເຢັນນີ້ເນາະ.
ເນາະ ບໍ່ໄດ້ ຈະຍ່ອຍໜ້ອຍ.
ເອີຍ ຕອນແລງມັນໂຮມທຸກຊ່າງນີ້ໄຮ່ນີ້ນະ.
ແມ່ນເຈຍຕອນແລງຕິ.
ຕອນເຊົ້າເຮົາບໍ່ລົງເດີ ຊິລົງຕອນແລງເດີ.
ໂອ້ ກະລົງກ່ຽວຈຶ່ງເລັກຈຶ່ງນ້ອຍ ຜູ້ທັງຜູ້
ບໍ່ ນັ້ນແຫຼະ ກ່ຽວສະໝູຕອບຕັບກໍ
ຊິຊົມ
ເບຍລົງກໍເອົານ້ອງ ຍ່າງນະ.
ເອີ ອີຈອຍມັນຊິກ່ຽວໄດ້ຢູ່ບໍ່ນະ? ເຈັບຫູມັນບໍ່ກ່ຽວກັບຢາ.
ກ່ຽວແລ້ວ.
เบิ่งลูก ไปป้อนเบิ่ง
เฒ่าบ่ายพระจังขึ้นมา แต่อันว่าอันแต่ท่านได้กินยานะ บ่ได้เจ็บ บัดกินยาแล้วรู้สึกว่าเจ็บๆ ขึ้นมาสิเด้
มันปัวบ่จักนาง
แต่ว่าประตูงัวสิเฮ็ดให้มันบุญ บ่ได้ได้อยู่ว่า
เพิ่นว่า
ว่าสิบด
เพิ่นว่าหูมัน หูประสาทเสื่อมเพิ่นว่า
เออ ว่าแม่นจักติ
ให้นอนไวๆ ให้พักผ่อนหลายๆ บ่ช่างเอาเวลาอะไรมาพักมึงแน่วะ ลูกก็สิเอา ข้าวก็สิเกี่ยววะ เอาเวลาอะไรมาพักวะ
<laughs> ได้แล้วติ อยากขึ้นแต่เฮือนบ่ล่ะบ่
ขี่ม้ากึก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 
อีหล่าว่าผีปุ้ย บ่มีผีปุ้ยดอก มีแต่หนูแล้วว่ะ ยอดอยู่
มีหนูอ่ะ
โอ้ย เฮายอดอยู่จะมาบุญ
เฮือนเฮาบ่มีแล้วเลย ตะกี้มี ข่าวตะข่ายมานั่นน่ะ มันย่านนะ
ตะข่ายว่ากูก็ได้เนาะ มาเอา
ตะข่ายมาอ้อมมันย่านได้เลย
อ้อมใส่ดิ
ให้นี่น่ะมันสุกไปค่ะ
ทางเถียงนี่ก็บ่เกี่ยว
บ่ มื้อนี้มันก็สุกแล้ว มันอันนั้น มันแหลดเลย น้องมัด มาเลย
เฮ้ย พนมมาว่าถูกเลย
อยู่เถียงเด้อลูกเด้อ แม่จ่อยลงเกี่ยวข้าวก่อนเด้อ
โอ้ย
กูบ่ได้รับเอาหลานแล้ว กูสิตีเขาแล้วก่อนนะ มึงในน้ำมันดีมือนี่เคาะเขาก่อน เอาไม้เคาะออกก่อน
ตีก็ได้จึงตีกูเกี่ยว
เวลาได้ติดปากเธอน่ะ
มีแต่อันน้ำมันเข้าลงมาโคตรดีเนาะ บ่เอาหัวมันดอกนาง บ่แนวมันดอก
สิเอาไปเอาซังเด้
ไม่เอาเลย
กล้ากับลูกเนี่ย
กล้ากับเตะจัดดินมันสิปะ มันก็ปะของมัน มันก็ได้ มีแต่น้ำมันเนาะ ตาชูจะขึ้นแต่เฮือนหลานกูบัดนี้ ต้องไปนั่งตันอยู่ข้างในกับไผเอากับบัดนี้
ลูกจะขึ้นไปเฮ็ดหยัง
ผมว่าได้มันกี่กับเวียนมาแล้ว
กี่จับมุม กี่จับมุมลูกกู
อุ้มบาดมาฮอดหน้าก็เมื่อยแล้วดิ
เออ สิได้เกี่ยวข้าวแล้ว
ฮะ ครับเด้อ มาน้อยเด้ มาลายเด้
บ่แม่นบักเฒ่าติ ว่าขี้เด็ดได้กูเฒ่าเฮ็ดไปแล้วเอาอยู่
อุ้ย
บักเฒ่าชี้เอามันก็ไล่แล้ว
นั่งอยู่จะนั่งอยู่
โอ้ยเปื้อนนะเฮ้ย
หำเอาชูเข้ามาในเต้านะลูก
สิเฮ็ดแนวใดอะนะ
ตาสิตอกใส่ ตาชี้แล้ว
เด้ ของมันบ่ได้ลื่นพุด นี่ดูนี่
ไม่จึงไพ่นะมาตอกใส่เนาะวะ
ยากแท้
<laughs> เออ หมดละ
อีหล่าสิเฮ็ดบักปี้บ่ลูกบ่ ปี้ ปี้บ่
ใช้งัวไปดูนะ ใช้งัวอีเมีย
โอ้ย ถ้าเอาหญ้าเอาเพื่อนไปกินซ้ำไปผูกเป็นชื่อน่ะ ยาหัวมัน
หมดละ
ผู้อยู่ผู้ งัวมึงอิ่มนี่ดอก มันได้ถูกใช้นาอยู่เช้านี่
ลงมานะแม่ ใช่แล้วว่าอุ้มอยู่หั่นบ่ใช่
มึงบ่ได้เล็มอีแห่แน่ บ่ได้เล็มกับชาที่บ่ได้เพื่องมันเช้านี่ ยังทันได้ไปให้ครับ
ล็อกตัวไว้ มันสิดื้อ
สุกเบิดเนาะ อยู่ดุมพุ่นก็สุก เอาไผใส่งงโมมนะ
ไอ้ของเนี่ย ของเกี่ยวข้าว
แล้วก็เกี่ยวว่าแล้วก็
เกี่ยวไม่ละ ลุงผู้นี้ชุกแน่นางเลยเขาเฮานะ ให้น้องทมผู้ ช่องให้ผู้ ถ้าพี่ฟองบักเกี่ยวพี่ก้อนเราอะ
แม่ก็ไม่จ้างมันนี่
จ้างไงมึงสิไปบ่ จ้างไงบ่ จ้างนะ จ้างแล้วมันบอกอยู่
บ่มีเงินจ้าง
ขึ้นมาจ้างคนหนึ่ง
บ่มีเงินจ้างไผทั้งนั้น มีแฮงก็เกี่ยวเอา
เกี่ยวเอองั้นคือเอาอยู่ เราฝนตกห้ามไม่จ้างกัน เขาไม่ให้เกี่ยวใครอยู่
สุกหมดแล้ว
เขาเปลี่ยนเยอะ
ม่วนบ่รู้สอบ
เขาเฮ็ดไร่แล้วเหรอ ไร่ได้บ่เขา
ฮะ ตกเลย
แม่มันเหี่ยมา
กินอีกอยู่บ่นี่ ฮะ
กินว่าบ่กินแม่
มากูสิกินทำมันนี่นี่
กินแล้วแม่
กินแล้วแม่
เออ มันกินอยู่แล้วนะ กินอยู่
ไปใส่ตู้เย็นไว้พุ่น
เอาไปร้าน ร้าน เอาละ
เอากินบ่ลูก กินบ่ สิกินบ่ แต่ปากปากกว้าง
แล้วแม่ทำบ่ได้นี่ ไปสอยนี่ กิน กินลูกกิน
คะแนนสิกินเบิด
เอ้ย ขอบใจเด้ออีนางเด้อ ตู้ได้บ่เห็นหุ่งได้คนเฒ่าว่า
กินได้บ่ เขาสิกินนะ จนไม่ตู้กินเบิดได้
จะเราไปตู้กินเบิดได้นี่
ได้เฮ้ย กินได้เฮ้ยนะ
เกี่ยวโดนแล้วเพิ่นอะไรเบิดได้ มาให้มันกิน
ไม่ให้งัวบ่
ไม่งัวหน่อยอะ
เพื่อง
ตัวนี้แมลงก่อนจะเกี่ยวนางเลย เพิ่นจะกู้อีดอกแมลง เออ เพื่องน้ำห่างก็มีอยู่ดอก เพิ่นยังเอาก็เอากว่า ได้กินอยู่ดอก
อันนี้บัดยังบ่ทันได้แก่คักทางนี้เนาะ
มันบ่อยากกินดอกเพื่องน้ำห่าง
แมลงพูนจึงเกี่ยวคักอันนี้
ที่มันนุ่ม
เนาะ แมลงจึงเกี่ยวให้นี่ว่ามันโฮมเลย
เบิ่งคักแน่ มันแก่เลย
ฮะ
มันแก่แต่ทางนั้น
มันแก่แต่ทางนั้น
มันแก่แต่บ่เงินหลัง
บ่ได้เอากระจกเป็นว่าหนึ่งหน่อยหนึ่งนี่นะแก่อยู่
เก็มเกี่ยวทางนี้มันก็สบายแบบว่าผูกงัวผูกควายเนาะ เกี่ยวทางนี้ก็ก่อนก็
อ่ะ กว้าง อ่ะ กว้าง อ่ะ กว้าง
เฮาเบิ่งใบมันเขียวเนาะ เดี๋ยวห่วงมันน่ะเหลือง
พวงมันเหลืองแล้วใบ
อีหลาบ่ไปอีหลา
มันเหลือแต่มันบ่ตึงอะไร มันบ่แก่
โอ้ย มาถึงขึ้นเม็ดตู้เย็นไม่หลาน
กินเลย
กินได้ยังนะไม่เห็นมัน
มันอยู่ไกลดิ
เพิ่นสิเมือฮอดบ่แลงอยู่ตกได้ฮะ เฮ็ดยังไง ไปสิหมุนออก สิพาหลานเฮ็ดไม้พามันหยามนะ
นั่งลง ใส่เกิบกิ่งหนึ่งนะวะ
ถอดออกซะ ใส่กิ่งเดียวนะ
ข้าวต้มกูนี่ พอเมื่อคืนอีกแล้วกิน
โอ้ย มันบูดไปแล้ว ก็แต่ข้าวเดือน 3
ใส่เป็ดกูก่อนเนาะ
ต้มแต่ปางได้นะ
แต่บุญพุ่นแล้ว ป้าเอาให้ดูใส่ตู้เย็นไว้
โอ้
ไม่บูดได้นางเอ้ย เขาลงไปนึ่งคือเก่าเลย
ใช่แม่กุ๊บเฮานะแม่
กุ๊บมันในตารางพุ่นเด้ อีหลาได้ถือ ถือไว้ถือเนาะ
ใส่มินกุ้มกุ้ม
ให้อยู่บ้านมาทะเลียมาทะเลียอยู่บนนั้น
ป้า พี่น้องเนาะ ข้าวสุกเบิดแล้ว มีตู้แล้วเกี่ยวไล่ให้หนึ่งนะพี่น้อง เฮาก็สิลงไปเกี่ยวลุ่มพู้น งานตัวมันสุกพู้นพี่น้อง เกี่ยวข้าวเด้อป้าลุงเอ้ย มื้อนี้ คณะค่ะ อึ๊บ ไฮ่นี่ก็พอเกี่ยวแล้วแหละเนาะ โอ้โห เอ้า นกติดนะ นกมากินข้าว สุกเบิดแล้ว ข้าวก็ได้ แดดให้จักเป็นอาทิตย์ไคอยู่หรอก พอได้เกี่ยวนี่ เชฟเบิ่ง
ขากล้องก็มีกระบอกลงมา
เนอะเนาะ
กล้องตูน
ลืมเอาขากล้องลงมาเนาะ คาดขึ้นไปแล้วบัด ตัวจะขึ้นไปเอาบ่ ลืมเอาขากล้องอยู่เฮือน ไฮ่นี่ตอนนั้นแม่ตู้ลาวเกี่ยว งมเกี่ยวพี่น้องเอ้ย งมเกี่ยวในน้ำเนาะ ตอนน้ำออกแกงตอน สิถ่าขากล้องก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ มาพี่น้องเอ้ยเนาะ จ่อยก็สิตั้งขากล้องไว้ข้างหน้านี่แหละพี่น้อง เกี่ยวข้าวมื้อแรก น้องเอ้ย ป้าจ่อย ตู้เกี่ยวหลายมื้อเลยแหละ เกี่ยวข้าวลุยน้ำ เกี่ยวบ่อยากเข้าปานใดเนาะ เมื่อยไวแล้วแบบ <laughs> เกี่ยวบ่เข้าเมื่อยไวแล้ว
เกี่ยวบ่
มันต้องมัดเป็นกำแบบนี้ ยามฝนตกเด้
หนักอยู่
ฮะ
หนักมืออยู่บ่ตัว
จ้ะ
หนักอยู่บ่ หนักมืออยู่บ่
หนักอยู่ ธรรมดาอยู่ ยามดำกะลุยขี้ตม ยามเกี่ยวกะลุยขี้ตมพี่น้องเอ้ย
คนดีขนาด
เกี่ยวบ่เข้าพี่น้อง สิซื้อ อื่นแหละ สิซื้อมา พันธุ์ข้าวนี่ข้าวอีเตี้ยพี่น้อง แต่ก็บ่เตี้ยเนาะ ข้าวอีเตี้ยแรง
แรงเฮาแค่เพิ่งวุ่นสิท่วมหัวเนาะ มันงาม มันใกล้อยู่คุณเนาะ
แถวคงงาม แถวใกล้เถียง ใครเห็นก็อยากได้แนวละ <laughs> อยากได้แนว แต่ว่าถ้าว่าไปใส่นาบ่งามมันก็บ่งาม ข้าวเตี้ยมันก็เตี้ย มันใส่นางาม ข้าวเตี้ยมันก็สูงพี่น้องเนาะ
สู้ลงมา
อยู่ลงมาวะ
มาแล้ว ไม่ได้ก็ลงดอกว้าว ไม่ได้ลงว่ะ ไม่ได้แล้ว ลงมายังวะ บ่ายได้ไงน่ะ ไม่เกิน 10 พรก็บ่ายแล้วก็นี่ ไม่บ่าย แล้ว
อื่นก่อน สิหาซื้อถุงมือพี่น้อง พร้อมกันนี่ก่อน มื้อนี้มื้อแรกมัน เกี่ยวกับบ่เฮา
ตัวนั้นเข้าอยู่ตัวนั้น
เกี่ยวกับบ่ครบเลย
บ่ได้เอาลงมาค่ะ
เกี่ยวบ่ครบ
เออ เกี่ยวเข้า เกี่ยวเข้าว่าว่าอยู่
โอ้
ภาษาบ้านเฮาอะ เกี่ยวบ่ครบ มันเกี่ยวหลายปีละ เห็นบ่ เห็นอยู่บ่ แต่เขาเกี่ยวเป็นท่อนนะมันก็สบายพี่น้องแต่ว่าในยามฝนตก เก็บเป็นกำเอา
มันก็บนาดิ
เออบ่เอาเข่าของสมือก็ได้ เป็นยัง มันตกมันก็ได้เลยอ่ะ
น้ำขั้นกินตีนแล้วเนาะ
โอ้ ว่าได้ แต่คือให้แนะนำ
แต่มันก็ดีอย่างดีอย่างเสียอย่างเด้ มีน้ำแช่ตีนมันก็เบียนตลอด แต่น้ำขั้นและกัดตีนค่ะ โอเคจ้ะพี่น้องเนาะ ป้าจ่อยสิจบคลิปก่อน ย่านโทรศัพท์ระเบิดพี่น้องเอ้ย มันฮ้อนเนาะ โอ้ ยังบ่ไปฮอดไสอยู่ <laughs> เกี่ยวเติบได้ โอเคเนาะพี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อ ป้าลุงเอ้ย เข้ามารับชม คลิปนี้ก็ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี สบายดีบ่จง
สบายดี
<laughs>